สวัสดีค่ะ อุดมพรพาเพลินนะคะ เทปนี้เนาะกับ มะเขือพวงเนาะมะเขือพวงหรือว่ามะแข้งบ้านเฮา นะผู้ที่อยากจะ ปลูกมะแข้ง ปลูกมะเขือพวงนะคะก็จะ ได้ผลผลิตเร็วอยู่พี่น้องนะคะสี่เดือนถึงหกเดือนเนาะก็จะได้เก็บผลผลิต ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสองเดือนนะคะแถวนี้ ก็แต่เริ่มติดช่อและ นะติดช่อ ก็ใช้เวลาอยู่สี่เดือนในเก็บนะคะสี่เดือนห้าเดือนขึ้นไป แล้วแต่เฮาดูแลเนาะ ขึ้นไปพูนนะคะมันก็ยังงามแน่บ่งามแน่นะคะส่วนเฮาอยู่ที่ หนึ่งร้อยต้นนะคะปลูกทยอยปลูกไปแต่ละรุ่นบ่ได้ปลูก เทื่อเดียวนะคะรุ่นนี้ก็จะได้เก็บผลผลิตแล้วรุ่นนี้ก็จะตกอยู่ที่ อ่าเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วนะคะ งามบ่งามก็ขึ้นอยู่กับเฮาเบิ่งเฮาดูแลเนาะ ส่วนเฮานะคะก็จะเน้น เน้นในการใส่ ปุ๋ยนะคะปุ๋ยขี้งัวขี้ควาย ปุ๋ยคอกต่างๆนะคะที่เฮาหาได้เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ อันนี้ให้เบิ่งสวน เนี่ยตัวนี้มันจะขึ้นอยู่กับดินเฮาพร้อมนะคะดินแปลงหนึ่งมันก็จะคือกันในที่ปลูกพร้อมกัน นี่ก็ปลูกพร้อมกันนะคะเนี่ยต้นนี้ก็จะต้นใหญ่ขั้นต้นใหญ่มันงามกับผลผลิตมันก็จะได้หลายอย่างสี่ละพี่น้องเห็นว่ามันจะแตกทุกขอ มันก็จะมีแมงแน่บ่แมงแน่นะคะนอนเจาะบ้างเหลือนอนเฮาจังกินกัน เพราะว่า ฮักกับบ่ได้ฉีดยาค่ะแมลงยาเคมีเนาะ มาแข้งเนี่ย แมลงนะคะมักเด้ ดูแลยากอยู่เนาะค่ะเนาะ เออ ก็จะมีมะแวงนะคะมะแข้งขมมันเฮาพร้อม มีบ่หลายนะคะก็จะปลูกไว้อุ้มหนึ่งสองอุ้มตัวนี้แถวนี้นะคะ แถวนี้ห้าเดือนนะคะเนี่ยห้าเดือน ยอดอวบนะคะ ก็จะเริ่มดอกก็จะเริ่มบาน ก็จะติดแน่นะคะเนี่ยเห็นปะ แมงวันทองนะคะตัวเนี้ยเห็นปะ ถ้าก็จะเจาะ นะ แมงวันทองจะเฮ็ดเขาเจาะอะไรจะเฮ็ดให้ เอามาแข่งเฮ้าหมากบ่ตึง หมากบ่ใหญ่หมากบ่ตึงเห็นว่าพี่น้องแต่ละช่อเบิ่งงามบ่ ใส่ปุ๋ยยังเนาะเพิ่นว่าเอาปุ๋ยไปใส่ แน่หลายคนเนาะแต่อุดมพรก็จะใส่ก็จะเป็นก็มีอยู่ก็จะเป็นนาโนนะคะคิงนาโนที่ใส่อยู่สวนเฮาใส่ประจำใส่มาโดนใส่มาหลายปีนะคะก็แต่ก็บ่ได้อ่า ก็จะฉีดเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งสองเทื่อนะคะเพราะว่างานมันหลายอัน งานอุดมพรหลายนะคะ อ่าหลายสวนหลายหม่อง บ่แม่นแต่มะแข้งเด้พี่น้อง สวนเราก็จะเน้นการทำผสมนะคะทำผสมผสาน พืชอยู่ในสวนก็จะประมาณ หนึ่งร้อยชื่อนะคะ ร้อยชื่อได้พี่น้อง นะคะมาคลิกเริ่มตั้งแต่พืชผักสวนครัวนะคะ อ่าปลูกมะพริกมะเขือมะแข้งต่างๆนี่แหละที่เฮากินเนาะแต่ว่าตัวนี้ ตลาดบ้านเฮาก็ อุดมพรก็จะ เก็บส่งตลาดก็จะ ตกอยู่ที่กิโลละ สามสิบบาทเนาะ ก็แล้วแต่แม่ค้าเพิ่นจะไปขายแบบใดนะคะ อาจจะถูกจะแพงนะคะสวนเฮาก็ยังขายอยู่ที่ กิโลละสามสิบบาท นะคะอันเมื่อนี้ก็เก็บเนาะก็เลยถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเขาเบิ่ง เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนเด้ออันนี้ นี่จะเป็นมะเขือพวงไร้หนามนะคะสิบ่มีหนามเนาะ ค่ะสนใจสอบถามอุดมพรเนาะสวนอยู่ที่ บ้านหนองชายบ้านตำบลปงไห้อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ หมายเลขโทรศัพท์กับศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า หก เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ อยากมาแวะชมนะคะเที่ยวชมสวนกะ เชิญชวนได้นะคะสวัสดีค่ะ